โอเคครับ ก็วันนี้จะมาอัพเฟิร์มแวร์ไอ้เจ้าตัว 11 HW ที่เป็น Linux กันนะครับ หลังจากที่ช่วงบ่ายที่ผ่านมามีข่าวหลุดในการเฟิร์มแวร์ตัวใหม่นะครับเวอร์ชัน10 ของฝั่ง 7G ที่เป็น Android นะครับ ผมแจ้งอย่างนี้ก่อนว่าจริงๆแล้ว ที่หลังจากที่ผู้ใช้หลายๆคนนะครับ เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ย มีการไปอัปเดตกันแล้วก็เจอ bug นะครับอย่างเช่นว่าเข้าเมนูไปเลื่อนไม่ได้ หรือว่าเปลี่ยนภาษาไทยอะไรนั่นนู่นนั่นนี่จอไม่ติดอะไรแบบนี้นะครับ ต้องบอกงี้ก่อนนะครับว่าณตอนที่มีการอัปเดตกันในกลุ่มเนี่ยผมเห็นละนะครับ ประมาณสักชั่วโมงกว่าๆนะครับ แล้วก็มีอาจารย์เล็กเพิ่งแจ้งมาว่ามันมีข่าวหลุดออกไปว่ามีการอัปเดต ซึ่งในความเป็นจริงแล้วนะครับ ความตั้งใจของทีมงานผมเชื่อแบบนั้นว่ามันเป็นการปล่อยออกมาเพื่อให้ทางหลังบ้านที่เป็นแอดมินเนี่ยของกลุ่มสาธารณะต่างๆ ที่อยู่ในที่ร่วมทำงานอยู่ในทำงานของอาจารย์เล็กเนี่ย ช่วยกัน test ก่อนนะครับว่ามันมี debug ตรงไหนไหมที่จะต้องมานั่งแก้กันนะครับ แต่ปรากฏว่ามันมีผู้ใช้นะครับ หรือร้านค้าก็ตามนะครับ ไปอัปเดตก่อน โอเค ไม่เป็นไรนะครับ นั้นก็รอการแก้ไขนะครับ ก็อยากแจ้งให้ทราบว่าทุกๆขั้นตอนเนี่ยอยากให้รอทางบริษัทแจ้งเป็น Official เนอะว่า ปล่อยอัปเดตแล้วนั่นนี่อะไรก็ว่าไปนะครับเพียงแต่ว่าณวันนี้มันเกิดปรากฏการณ์ว่ามันมีการไปกดอัปเดตกันก่อน แล้วก็ ทางบริษัทถึงต้องมาแจ้งข้อมูลตามหลังว่าไออัปเดตเนี่ยมันจะมีอะไรบ้าง 1 2 3 4 5 ทั้งที่ชุดที่ควรจะต้อง debug ก่อนเนี่ยยังไม่ได้ทำการ debug นะครับสำหรับฝั่ง user เนาะ โอเค ไม่เป็นไรครับ ก็ใครที่อัปเดตไปแล้วไม่ต้องก็ใช้งานได้นะครับ ใช้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวรอทางบริษัท ปล่อยตัว debug ออกมา ซึ่งน่าจะประมาณวัน 2 วันนี้นะครับนี่เขาเก็บข้อมูลก่อนว่ามันจะมีตัวอื่นเพิ่มขึ้นมาหรือไม่ ก็ไม่เป็นไร ถือว่าพวกคุณก็คือ debug เป็นคนหา bug ให้กับบริษัทไปเลยแล้วกันนะครับไหนๆก็รักจะอัปโหลดอย่างรวดเร็วแล้วก็ตาม แต่คราวหน้ารอประกาศจากทางบริษัทก่อนนะครับ อย่าเพิ่งรีบร้อนที่จะอัปโหลดกันเนาะมาในฝั่ง Linux นะครับก็ไปโหลดมาจากหน้าเว็บนะครับ ซึ่งเดี๋ยวคิดว่าน่าจะมีปล่อยแล้วนะครับณเวลาที่คลิปลงน่าจะมีการปล่อยแล้วนะครับ ก็โหลดมาเสร็จปุ๊บคุณจะได้โฟลเดอร์หน้าตาแบบนี้นะครับนี่แบบนี้นะครับมี 3 อันอย่างนี้นะครับ เวอร์ชันที่จะลงก็จะเป็นเวอร์ชัน1.02.01.06 ไอ้.07 นะครับ พอถ้ามาเทียบกันดูความต่างนะครับ ก็จะต่างขึ้นมาประมาณ 1 เวอร์ชันนะครับ เพราะอันนี้ลงท้ายด้วย06 ใช่ไหมแต่ไอตัวในตัวใหม่เป็น 07 นะครับ โอเคไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็เสียบสายไมโครเอ้ยเสียบสาย Type C ครับ แล้วก็ไปเปิดในคอมของเรา กด double click นะครับ แล้วก็ทำการกด check port นะครับ check port check port check port นะครับ เจอแบบนี้ถือว่าโอเค กดอัปเกรดนะครับ แล้วรอนะครับ รอ มันก็จะทำการ อัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ รอก่อนนะครับ รอก่อนนะครับ มาแล้วนะครับ จริงๆแล้ว พอร์ตใดพอร์ตหนึ่งก็พอนะครับไม่ต้องกดทุกๆพอร์ตพร้อมๆกันนะครับ สุดท้ายมันก็อัปเดตแค่พอร์ตเดียวอยู่แล้วนะครับ โอเค ตอนนี้ก็อัปเดตนะครับ อัปเดตเราก็รอไปนะครับ ฝั่ง PLC ก็ไม่ต้องยุ่งอะไรกับมันนะครับ ปล่อยมันไว้อย่างนี้เลยนะครับ ปล่อยมันไว้อย่างนี้เลยนะครับ ไม่ต้องไปกดปิด ไม่ต้องไปดึงสาย ไม่ต้องไปยุ่งอะไรมัน ตั้งเสียบสายแล้วตั้งไว้เฉยๆนะครับ แล้วก็รอ เดี๋ยวให้คอมมันทำการอัปเดต จากตัว clean version ที่เป็น clean software อ่ะอัปเดตเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็รอนะครับ มันจะ reboot ขึ้นมา 1 ครั้งแบบนี้นะครับ driver ในคอมก็จะทำการตรวจจับอีกครั้ง เป็นอันถือว่าขั้นตอนการอัปเดตตรงนี้สำเร็จเรียบร้อยนะครับ สำเร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าหลังจากอัปเดตแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ในฝั่งของ Linux นะครับ ก็หลักๆเพิ่มในเรื่องของการดูเห็นกลุ่ม ต่างๆนะครับ เพิ่มขึ้นถึงว่าเวลาที่เรามอนิเตอร์อยู่ใช่ไหม เราจะสามารถเห็นว่า คือเพื่อนที่เรากดเรียกมาเนี่ย มาจากกลุ่มไหน ซึ่งเดิมเนี่ยเราต้องมานั่งบอกว่า คอย ผมเรียกจากกลุ่มนี้อะไรก็ว่าไปเนี่ยบางทีมันก็จะทำให้ แปลกๆเนาะ ฉะนั้นในฝั่งของ Linux นะเวอร์ชันในฝั่งของเวอร์ชันนี้นะครับ ก็จะสามารถ ทำให้เห็น แล้วว่า กลุ่มที่เรา มอนิเตอร์ไว้หรือเราเฝ้าฟังอีกอันหนึ่งไว้ไม่ใช่กลุ่มที่เรานั่งอยู่เนี่ย คนเรียกมาจากกลุ่มไหนนะครับ มันจะมีชื่อเราดูหน้าตากันนะครับเดี๋ยวพออันนี้เสร็จแล้วก็ถอดไปเลยนะครับ พอมัน reboot เสร็จปุ๊บก็ อ่ะโอเคนะครับ ก่อนอื่นไปดู ก่อนหน้านี้ก่อนนะครับ ก่อนหน้าที่จะเป็นการอัปเดตเป็นยังไงบ้างนะครับ คลิปนี้ครับ โอเคนะครับ หลังจากที่ เราอัปเดตเฟิร์มแวร์ จริงๆ มันต้องเรียกว่าอัปเดตเวอร์ชันแอปเนาะของฝั่ง Linux นะครับ ตอนนี้เป็น 11 HW นะครับ เป็นเวอร์ชันอะไรนะครับ เป็นเวอร์ชัน 1.02.01.07 นะครับ เมื่ออัปเดตเสร็จแล้วฟังก์ชันหลักๆนะครับ ที่มันเพิ่มขึ้นมาอย่างแรกนะครับ เข้าไปดูใน Setting นะครับ โชว์ Broadcast เนี่ยมีมาแล้วนะครับ จริงๆแล้วต้องพูดว่า Broadcast เนี่ยจริงๆมันมีตั้งแต่ 1H นะครับ แล้วก็มีใน 80H ด้วยนะครับ ไอ้ Broadcast เนี่ยมันคือการอ่านให้ช่องมันพูดชื่อช่องนะครับ ในกรณีที่เราตั้งคีย์ลัดเอาไว้ แล้วเราไม่ได้หยิบเครื่องมาดูเนี่ย เราจะสามารถฟังจากเสียงเราก็ได้นะครับว่ามันเปลี่ยนช่องหรือยังนะครับ ต้องพูดว่าเดิมๆมันมี แต่ว่าตอนเป็น 5M กับ 11H มาใหม่เนี่ยมาใหม่ๆเนี่ยมันไม่มีนะครับ แบบนี้นะครับ
Join RT.
เห็นไหมครับ Join RT
Join RT Fire Rescue. Join RT.
เห็นไหมครับ จริงๆมันก็มีฟังก์ชันพื้นฐานที่มันถูกซ่อนอยู่เหมือน 1H เลยนะครับ กดปุ่ม site key 1นะครับ site key 1คือตรงนี้นะครับ กดค้างไว้มันจะเป็นการอ่านชื่อช่องที่เราอยู่นะตอนนี้
RT.
เห็นไหม RT นะครับจริงๆหัวมันหายไป
RT.
นะครับ โอเค นอกจากเรื่อง broadcast แล้วนะครับ สิ่งที่เพิ่มมาก็คือการโชว์ชื่อกลุ่มที่เรามอนิเตอร์ไว้นะครับ อย่างในตัวนี้นะครับ ผมมอนิเตอร์มีนพรัตน์แล้วก็มีสุวรรณ Fire Department นะครับ นี่ก็คือเครื่องนี้นะครับ เครื่องนี้นั่งอยู่ในห้อง Fire Department นะครับ เครื่องนี้ จะกดออกมาคนละช่องกันกับเครื่องนี้นะครับ ดูนะครับ เวลากดเราอัปเดตแล้วจะเป็นอย่างนี้ นี่นะครับ ซึ่งมันจะไม่เหมือนกับของเดิมนะครับ ของเดิมเนี่ยมันจะโชว์แค่ชื่อเรานะครับ มันจะโชว์แค่ชื่อของเครื่องที่กดไป จะไม่โชว์วงเล็บข้างหลังว่าเป็นห้องอะไรนะครับ เห็นไหมครับ โอเค แต่นะครับ แต่ เครื่องที่จะสามารถทำให้อีกเครื่องนึงโชว์ได้เนี่ย มันจะต้องเป็นเครื่องที่เป็นเวอร์ชันเดียวกันด้วย คือ 10.0.0 10.0.3.97 ถ้าเป็นฝั่ง Android นะครับ ถ้าเป็นฝั่ง Linux ก็ต้องเป็นเวอร์ชัน.07 เหมือนกันด้วยนะครับ ถึงจะโชว์ที่เรามอนิเตอร์ไว้นะครับ ซึ่งในส่วนของฝั่ง 7G ถ้าเกิดอัปเดตมาแล้วนะครับ เป็นเวอร์ชันใหม่แล้วเนี่ย ชื่อที่โชว์มันจะอยู่ในแถบนี้นะครับสำหรับหน้าสีดำแบบนี้นะครับ ดูนะครับผมกด มอนิเตอร์ห้อง RT ไว้นะครับ นะครับตัวนี้ นะครับ จะมี ชื่อช่องอยู่เป็นวงเล็บปีกาอยู่ข้างด้านหลังนะครับ หลังชื่อผู้ใช้ที่กดเข้ามานะครับ ก็สำหรับใครใช้ฝั่ง 7G หรือ Android นะครับ ถ้าเจอบั๊กตอนนี้ก็คือ ตั้งค่าผู้ใช้แล้วเลื่อนลงไปล่างสุดนะครับ ถึงหน้านี้จะไม่สามารถเลื่อนกลับขึ้นมาข้างบนได้จะติดอยู่ที่ Voice Record นะครับ ก็ให้กด back ทีหนึ่งกดเข้าไปใหม่กดขวานะครับ มันจะเด้งขึ้นมาข้างบนแล้วก็ไล่ลงมาใหม่นะครับ โอเค นี่ประมาณนี้นะครับ เห็นไหม กด back หนึ่งทีเข้าไปใหม่กดขวาจะขึ้นไปข้างบนสุดนะครับ โอเค ส่วนเรื่องไอ้จอติดจอดับตรงนี้เวลาเราเสียสายเนี่ยมีคนเรียกเข้าเนี่ยอันนี้รออัปเดตนะครับ ฉะนั้นใครที่มีเครื่องอยู่ในตอนนี้ในมือนะครับ ก็ ไป อัปเดตกันได้นะครับ ในฝั่งของ 7G นะครับ สมมติว่าตัวนี้คือ 7G นะ มันเป็น Android นะครับ ก็รอตัวเวอร์ชันอัปเดต ซึ่งคาดว่าเร็วๆนี้นะครับแต่เล็กแจ้งว่าเร็วๆนี้น่าจะวัน 2 วัน 3 วันวันนี้นะครับ ที่จะมีการปล่อยตัวอัปเดตมาแก้ไขบั๊กให้นะครับ เครื่องไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ไม่ต้องตกใจอะไรแค่มันเป็นบั๊กของโปรแกรมเป็นเรื่องปกติของการขึ้นแอปเวอร์ชันใหม่ตลอดอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอปอะไรก็ตามนะครับ ฉะนั้นก็ฝากกันไว้นะครับ ก็ไปอัปเดตกันดูนะครับสำหรับใครที่ใช้ Linux ก็รู้สึกว่าหน้าเว็บจะมีให้โหลดแล้วนะครับ ทั้ง 11 HW แล้วก็ 5M วิธีการก็ทำตามข้างต้นที่ผมได้อธิบายไปเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ